กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์และก็ฟันธงฟุตบอล ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนอะไรแล้วนะ กันยายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผลอแป๊บเดียวนะครับ จะสิ้นเดือนแล้วนะครับคุณผู้ชม แม่ วันนี้เราก็มีฟุตบอล ห้า คู่ แล้วก็ ห้า คู่แต่ว่า สามสี่ ลีกนะ ก็จะมีทั้งบุนเดสลีกาเยอรมัน ลาลีกาสเปน ไทยลีก รวมถึงฟุตบอลเอเชียนเกมมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ พูดถึงเอเชียนเกมแล้วแหมเมื่อวาน เราทีมชาติไทยของเรานี่โดนเกาหลีใต้ไป สี่ศูนย์ นะ ต้องบอกว่าทั้งสี่ลูก เกิดจากการทำประตูในครึ่งแรกหมดเลย ครึ่งหลังก็ถือว่าโค้ชละอิสระศรีทะโล แก้เกมได้ดีพอสมควรนะ ก็ไม่เสียประตูเพิ่ม คือผมมองว่าที่ไม่เสียประตูเพิ่มเนี่ย เพราะว่าเกาหลีใต้เองก็ถอดเอา ผู้เล่นสำรองลงไปแล้วนะครับ เยอะเลย เอาตัวจริงออกนะครับ ส่วนไทยเราก็ส่งผู้เล่นหลักลงไป ไม่ว่าจะเป็น ปุรเชษฐ์ทอดสนิทอะไรพวกนี้ครับ ที่เอาตัวจริงลงไป แต่ว่าก็ทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้น ส่วนเกาหลีใต้ก็ ก็ความแข็งแกร่งลดลงนิดนึง ก็ทำให้ครึ่งหลังเนี่ยสูสีมากขึ้น เราเองก็มีโอกาสที่จะได้ประตู ตีตื้นมาหลายครั้งหลายครานะ แต่ว่า ก็จบสกอร์ยังไม่ดี ท้ายก็พ่ายไป ศูนย์สี่ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับ เพราะว่าทีมอย่าง อย่างคูเวตเองวันที่ที่เมื่อวานเนี่ยเสมอกับบาเรน หนึ่งหนึ่ง เท่าสกอร์เดียวกับที่ไทยเสมอบาเรนเลยนะครับ พวกเขาโดนเกาหลีใต้ไปถึง เก้าศูนย์ แต่ไทยเราโดน สี่ศูนย์ ถือว่า เรายังมีลูกได้เสียที่ดีกว่าคูเวตถึงถึง ห้า ลูกนะ เพราะฉะนั้นนะสุดท้ายถ้าเราเองเสมอคูเวต ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการเข้าสู่รอบต่อไป ไม่ว่าผลคู่หนึ่งบาเรนจะ ชนะเกาหลีใต้หรือจะเสมอหรือจะแพ้ ยังไงอย่างน้อยๆเราก็น่าจะมีโอกาสเป็นอันดับ สอง หรืออันดับสามที่ดีที่สุดที่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ จะดีที่สุดครับที่ขอให้เราชนะไปเลยดีกว่าเดี๋ยวดูนิดนิดนึงครับว่านัดสุดท้าย เอเชียนเกมในฟุตบอลเอเชียนเกมเนี่ยไทยเจอกับคูเวตวันไหน อย่างไรนะครับ เราเองอยู่ใน กลุ่ม H นะครับ H ฮ่องกงนะ เอ้ยเดี๋ยว อันนี้ปีไหน เอ้ยไม่ใช่สิ ขออภัยครับ อะไรครับเนี่ยพลาดไปนิดนึงขออภัยคุณผู้ชม ฟุตบอลต้องพิมพ์แบบนี้ฟุตบอล at Asian Game เอออะไรวะ <laughs> ไปดูเอเชียนคัพเฉยเลย อ่า นี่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  เออ เราอยู่กลุ่ม E ขออภัยครับ เออ นัดสุดท้ายสักครู่นะครับ นัดสุดท้ายไทยจะเจอกับคูเวตวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เป็นวันอาทิตย์นะครับ เวลา ตามเวลาประเทศจีนคือหนึ่งทุ่มหางโจวคือหนึ่งทุ่มครึ่งแต่เวลาประเทศไทยก็คือ หกโมงครึ่งนะครับจะเตะพร้อมกันอีกกับอีกคู่ก็คือ เกาหลีใต้พบกับบาเรนนะครับเอาละครับก็นี่ก็คือข่าวสารที่ เอามาฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงนะ น่าไม่น่าไม่น่าจะว่ากันนะเอามาฝากโปรยหัวนิดนึงก่อนจะเข้าไปสู่การฟันธงฟุตบอลกันเลยนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มวิเคราะห์แล้วก็ฟันธงฟุตบอลคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกเป็นสตุตการ์ดพบกับ ดาร์มสตัดนะครับ ฟุตบอลบูเดสลีกาเยอรมันนะครับ เจ้าบ้านสตุตการ์ดอยู่อันดับที่สี่ส่วนดาร์มสตัดอยู่ในอันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะครับ โดยที่ สองคู่นี้ครับ เคยเจอทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับดาร์มสตัดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสี่แล้วก็แพ้สอง แต่ก็ไม่แพ้ไม่เคยแพ้ขาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูสถิติกันสักนิดหนึ่งครับ เนี่ยครับสถิติการพบกัน ก็มีสตุตการ์ดเสมอนะครับ หนึ่งหนึ่งมั่ง ดาร์มสตัดชนะ สามหนึ่ง เสมอ หนึ่งหนึ่ง เสมอ สองสอง สตุตการ์ดชนะ สองศูนย์ อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นหกนัดหลังสุดของสตุตการ์ดเจ้าบ้านเนี่ยชนะห้าเสมออ่าขออภัยครับแพ้หนึ่งนะครับ มี ชนะ บาลิงเก้น สี่ศูนย์ ชนะโบคุม ห้าศูนย์ ชนะ อาร์ บี ไลซิก ห้าหนึ่ง นะครับอ่าแพ้ครับขออภัยครับแพ้ ห้าหนึ่ง เลยแล้วก็ชนะไฟบวก ห้าศูนย์ ชนะเซนต์กัลเลน แปดสาม แล้วก็ชนะไมล์ สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนผลงานของดาร์มสตัดครับหกนัดหลังสุดไม่ชนะใครครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ถึงห้าครับมีแพ้ลิเวอร์พูลในเกมกระชับมิตรสโมสร สามหนึ่ง แพ้ ฮัมบวกครับ สามศูนย์ แพ้แฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งศูนย์ แพ้ยูเนียนเบอร์ลิน หนึ่งสี่ แพ้เลเวอร์คูเซ่น หนึ่งห้า ครับแล้วก็เสมอมึนเช่นกับบัตรไปสามประตูต่อสามนะครับ โดยวันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าดาร์มสตัดเองเนี่ยจะออกมาเป็นทีมเยือนและฟอร์มไม่ดีเลยจาก สิบเอ็ด นัดหลังสุดเนี่ยยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นสวนทางกับเจ้าบ้านอย่างมากนะครับที่แปดนัดหลังสุดชนะไปถึงเจ็ดแต่ราคาออกมาสตุตการ์ดต่อ หนึ่งจุดสองห้า มันดู มันดู ยังไงดีอะ เหมือนกับว่าจะต้องได้มากกว่านี้นะครับจริงๆแล้วควรจะต่อมากกว่านี้นะครับ แต่คนก็น่าจะไปต่อกันเยอะแบบนี้แหละโต๊ะเขาก็จะชอบเลยนะเหมือนมันเป็นกับดักนะครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เชื่อผมเถอะอย่าหลงไปเชื่อใครเพราะผมนี่ห่วงใยรักแท้แน่จริงนะครับ กดรองไปเลยดีกว่าครับถึงแพ้ก็ไม่มีทางแพ้เกินหนึ่งลูกครับฟันธงดามสตัดเก็บสามแต้มแน่นอนครับ คู่ต่อไปครับ จัดให้ครับไปกันที่ท่าเรือเลยครับ ไปกันที่ฟุตบอลศึก ไทยลีก Friday Night นัดตกค้างครับตราด เอฟ ซี พบกับการท่าเรือ เอฟ ซี ตราดอันดับสิบสามพบการท่าเรือ อันดับสามของตาราง เราไปดูตารางคะแนนไทยลีกกันสักนิดนึงก่อนดีกว่านะ โดยการท่าเรือ เอฟ ซี ครับมีฟอร์มอันร้อนแรงไม่ต่างอะไรจากแดดของเมืองไทยหลังที่ชนะรวดมาแล้วสามนัดติดต่อกันนะครับและยังคงไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ล่าสุดก็เพิ่งเปิดรังอัดพีทีประจวบไปได้อย่างสบายๆเลยนะครับโดยในเกมนี้สิงห์เจ้าท่าต้องเดินทางมายังภาคตะวันออกของประเทศไทยครับเพื่อพบกับน้องใหม่แต่หน้าเก่านะครับเพราะว่าก็ตกชั้นไปก็กลับขึ้นมานะครับก็คือตราด เอฟ ซี ที่เพิ่งบุกไปโดนบุรีรัมย์ถล่ม มาสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะครับโดยผลงานห้านัดหลังสุดของตราดเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่สู้ดีครับชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้หนึ่งครับ ก็มีชนะระยอง สองหนึ่ง ไทยลีกสองนะครับก็ต้องย้อนกลับไปนู่นเลยครับในซีซั่นที่แล้วนะครับแล้วก็มีเสมอชลบุรี สองสอง ในไทยลีกเสมอสุโขทัย ศูนย์ศูนย์ เสมอริโอเชียงราย ศูนย์ศูนย์ และแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สี่ศูนย์ ครับ โดยฟอร์มของตราด เอฟ ซี เนี่ยแม้ว่าจะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรครับแต่ว่าเกมนี้เจ้าบ้านมีปัญหาในเรื่องของการจัดทัพเล็กน้อยเนื่องจากทิตาวีอักษรศรีและณัฐวุฒิสมบัติโยธาสองนักเตะที่ยืมตัวมาจากท่าเรือเนี่ยจะไม่สามารถลงสนามพบกับต้นสังกัดที่แท้จริงได้ก็เป็นกฎของเรื่องของมารยงมารยาทนะครับซึ่งการที่ขาดหายไปของทั้งสองรายนี้เนี่ยคาดว่าจะถูกแทนที่โดยทางด้านของจิรพงษ์รักสงครามที่ได้ออกสตาร์ท สนามอ่ะที่ได้ลงสนามแทนที่ตาวีนะครับส่วนในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ย ก็จะจับคู่กับทางด้านจอร์จฟิลิเป้กองหลังชาวบราซิลนะครับส่วนตำแหน่งปีกขวาของณัฐวุฒิสมบัติโยธาก็จะถูกทดแทนด้วยในอ่า ก็จะถูกทดแทนโดยทางด้านซาเยีย อิสมาอิสลามีนะครับปินโตที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงเพื่อประสานงาน ในแนวรุกร่วมกับลีออโคเฮนและ เอวันโดเปาลิสตานั่นเองนะครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของการท่าเรือครับ ชาอ่ามี ชนะสามนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งเสมอนครปฐม สองสอง ครับชนะโปลิศเทโร เอฟ ซี สามหนึ่ง แพ้เจ้อเจียง เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับใน เอ เอฟ ซี Champions League รอบเพย์ออฟ และสุดท้ายเนี่ยเจ้อเจียงก็มาโดนบุรีรัมย์ชำระแค้นให้ สี่หนึ่ง เลยนะครับเมื่อวานนี้ เมื่อเมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีชนะเมืองทอง สามหนึ่ง ครับชนะ พี ที ประจวบ สามประตูต่อหนึ่ง ด้านท่าเรือเองเนี่ยจะไม่มีชื่อของทางด้านนาคินวิเศษชาติสิทธาบุญล่าและชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชนะครับที่มีชื่อไปลุยศึกเอเชียนเกมในชุด ยู ยี่สิบสาม อยู่ในขณะนี้นะครับเช่นเดียวกับในอีกหนึ่งดาวรุ่งอย่างวิลเลียมไวเดเชอร์ที่มีอาการบาดเจ็บคาดว่าเกมนี้กัปตันทีมอย่างธนบูลเกษารัตน์เนี่ยน่าจะกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งและจะจับคู่กับเฉลิมศักดิ์อักขีในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟพร้อมมีทางด้านของสุพนันท์บุรีรัตน์และเควินดีรมรัมนะครับประจำ ประจำการแบ็คทั้งสองข้างในขณะที่แนวรุกอย่างวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญกับบดินทร์ผาลารวมไปถึงสามประสานแซมบ้าอย่างเนเกบ้า บาลอสทาเดลี่และเฮเมนตัน ซัวเรสเนี่ย ก็จะลงทำหน้าที่แน่นอนนะไม่น่าที่จะมีอะไรผิดพลาดนะครับส่วนนักเตะบาดเจ็บก็คือคนเดียวครับ วิลเลียมไวเดอร์เชอร์นั่นเอง โดยผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ย ก็ออกไปทาง ท่าเรือนะครับท่าเรือชนะไปถึงสี่แพ้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โดยผลงานท่าเรือเนี่ยถือว่าเหนือกว่าเยอะนะทัศนะสำหรับเกมนี้ และฟอร์มปัจจุบันท่าเรือก็ยังดีกว่าชัดเจนตราดเองก็ยังน่าจะยังมึนอยู่ยังงัวหัวไม่ขึ้นนะครับหลังจากที่โดนบุรีรัมย์สอยไป สี่ศูนย์ เพราะนั้น ไม่น่าที่จะฟื้นตัวเร็วขนาดนั้นนะครับรวมถึงไม่น่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของการท่าเรือได้เพราะฉะนั้นเกมนี้การท่าเรือต่อ ศูนย์จุดห้า ผมว่ายิงเกินเลทเผลอๆอัด สองศูนย์ เนี่ยมีแน่เพราะฉะนั้นฟันธงไปเลยครับการท่าเรือเชื่อแป้งอย่าเชื่อใครเชื่อแป้งรักแป้งมากครับ คู่ต่อไปครับ เราข้ามฟากไปกันเลยดีกว่าเนาะไปวิเคราะห์กันที่ฟุตบอลชายเอเชียนเกมกันเลยฮ่องกง ยู ยี่สิบสาม จะพบกับอุซเบกิสถาน ยู ยี่สิบสาม ครับอุซเบกิสถานต่อสี่ลูกเลยครับ โดยนัดที่ผ่านมา ไปดูวันสถิติกันสักนิดหนึ่งครับ อุซเบกิสถาน ไหนวะ อุซเบกิสถานอยู่กลุ่มสี่ครับกับฮ่องกงเนี่ยครับ โดยพวกเขาจะแข่งกัน น่าจะแข่งกันสองเกมเนี่ยครับใช่ยังเพิ่งเพิ่งจะเตะกันนัดแรกนะครับเพราะว่า สองทีมในกลุ่มนี้ถอนตัวไปกระทันหันเลยครับ สองทีมอาหรับอย่างซีเรียแล้วก็อัฟกานิสถานเห็นว่ามีปัญหาเรื่องเงินนะ เรื่องงบประมาณการทำทีมนะครับ ก็นั่นแหละครับก็ทำให้เหลือสองทีมก็ไม่รู้ว่ากลุ่มนี้จะเอาไงนะ จะได้เข้ารอบกันไปเลยหรือเปล่าหรือว่า คือตอนนี้ต้องรอทางด้านของ ไอ โอ ซี เนี่ยออกกฎมาอีกทีนึงครับว่ากลุ่มนี้จะเอายังไงนะครับหรือว่าสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียนั่นเองแต่อุซเบกิสถานเนี่ย ยู ยี่สิบสาม โหดครับ มีเคยเป็นแชมป์ใน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่โหดจริงครับต่อสี่ลูกผมว่ายิงเกินฮ่องกงก็ชุดใหญ่ยังไม่เท่าไหร่เลยชุดเล็กนี่ไปกันใหญ่เลยนะครับขนาดชุดใหญ่ในโอนสัญชาติเพียบแล้วก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเท่าไหร่ก็เพิ่งจะแพ้ทีมชาติไทยในแมตช์อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ไปหลายเดือนก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ ยู ยี่สิบสาม อุซเบกิสถานแกร่งกว่าเยอะครับแกร่งกว่าทุกขุมขุมกำลังเลย ไม่ต้องคิดเยอะครับฟันธงไปเลยครับอุซเบกิสถานกดอุซเบกิสถานมีเงินไปกินหูฉลามอย่างแน่นอนครับ แต่คู่ต่อไปครับเป็นฟุตบอลเอเชียนเกมอีกคู่หนึ่งแล้วกันนะครับ กาตาร์ ยู ยี่สิบสาม พบกับปาเลสไตน์ ยู ยี่สิบสาม กาตาร์ต่อหนึ่งลูกครับ อยู่ในกลุ่ม ดี นะครับร่วมกับญี่ปุ่นนะครับปาเลสไตน์แล้วก็มีกาตาร์เนี่ยครับโดยกาตาร์เองเนี่ยจะลงเล่นเป็นนัดที่สองส่วนปาเลสไตน์จะเป็นนัดแรกนะครับเพราะกลุ่มนี้มีแค่สามทีมครับ นัดแรกเนี่ยกาตาร์พ่ายกับญี่ปุ่นไป สามหนึ่ง ญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เต็งแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นนี่กาตาร์แพ้ สามหนึ่ง นี่ไม่ได้ไม่ได้แปลกใจครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่ากาตาร์ไม่แข็งแกร่งแล้วก็จะไม่มีดีพอที่จะชนะปาเลสไตน์เกินเลทหนึ่งลูกได้นะผมมองแบบนั้นถ้าเกิดคนดูบอลเด็กบอลโดยเฉพาะเด็กโตเนี่ยใช้คำนี้คือเด็กมันก็มีหลายเกรดนะเด็ก ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ อะไรเงี้ยแต่พอขึ้นเป็น ยู ยี่สิบสาม เนี่ยกาตาร์กาตาร์เนี่ย มันพร้อมขึ้นชุดใหญ่แล้วหลายๆคนเนี่ยติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าขุมกำลังกาตาร์แกร่งกว่าปาเลสไตน์แล้วก็สามารถยิงได้เกินหนึ่งลูกอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับกดกาตาร์ มีเงินไปเที่ยวบาร์เซโลนาอย่างแน่นอนแหมไงของจองไหม กดเยอะๆกดเยอะๆก็ได้ตังค์เยอะไง <laughs> ครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเราไปกันอย่างรวดเร็วเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาแห่เสียเวลานะครับ ไปกันที่นู่นเลย ฟุตบอล ลาลิก้าสเปนเลยดีกว่านะครับอาราเบสพบกับแอตแลนติกบิลเบา อาราเบสอยู่ในอันดับที่สิบสี่ส่วนบิลเบาเนี่ยอยู่ในอันดับ ที่สี่ของตารางเลยนะครับ นะครับ โดยสถิติการพบกันนะครับ เนี่ยครับสถิติการพบกันก็ส่วนใหญ่ก็ออกไปทาง เจอกันทั้งหมดสิบนัดครับอาราเบสชนะสองเสมอห้าแพ้สามครับ แต่เวลาเล่นในบ้านเนี่ย อาราเบสไม่เคยแพ้บิลเบาเลยครับคุณผู้ชม โดยวันนี้เนี่ย อาราเบสเจ้าบ้านเนี่ย รอง ศูนย์จุดสองห้า นะเออมันก็น่าแปลกใจนะเว็บ เว็บเรทออกมาแบบนี้ให้เราเหมือนวัดใจเราไปเลยว่าจะกล้าเล่นเจ้าบ้านไหมนะครับ โดยผลงานหกนัดหลังสุดของอาราเบสเนี่ย ชนะสองแล้วก็แพ้ไปถึงสี่ครับก็มีแพ้บูโกสในเกมกระชับมิตรสโมสร สองหนึ่ง แพ้กาดิส หนึ่งศูนย์ ชนะเซบีย่า สี่สาม แพ้เกตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ ชนะบาเลนเซีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้ราโยบาเยกาโน สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนผลงานห้าสุดของหกนัดหลังสุดนะครับขออภัยของบิลเบาเนี่ยชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับ มีเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมอุ่นเครื่อง หนึ่งหนึ่ง แพ้เรอัลมาดริด ศูนย์สอง ชนะโอซาซูน่า สองศูนย์ ชนะเรอัลเบติส สี่สอง เสมอมายอร์กา ศูนย์ศูนย์ และชนะคาดิส สามประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนถ้าแยกออกมาเป็นฟอร์มในบ้านของอาราเบสเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ผู้ใดเลยนะครับ โดยชนะ อีบา สองศูนย์ เสมอเลบันเต้ ศูนย์ศูนย์ ชนะ ทางด้านของเตเนริเฟ่ในเกมกระชับมิตรสโมสร หนึ่งศูนย์ ชนะเซบีย่า ในลาลิก้าสเปน สี่สาม แล้วก็ชนะบาเลนเซียในเกมลาลิก้าสเปน หนึ่งศูนย์ ครับ ส่วนผลงานนอกบ้านของแอตแลนติกบิลเบาเนี่ย ไม่ค่อยดีครับชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งครับ มีเสมอราซิ่งซานเตเดในเกมกระชับมิตรสโมสร ศูนย์ศูนย์ แพ้เซลติก สามสอง ในกระชับมิตรครับแล้วก็เสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง ในเกมกระชับมิตรเช่นกันนะครับ และมีชนะโอซาซูน่าในลาลิก้า สองศูนย์ และนัดล่าสุดเพิ่งจะเสมอมาโยก้าในลาลิก้าสเปนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เพราะถ้าดูจากสถิติแล้วก็ น่าวัดวัดใจแล้วก็ตัวผมเองมั่นใจไปที่เจ้าบ้านเลยนะครับแบบนี้ จะมีสถิติอะไรที่น่าสนใจให้เราดูอีกไหมครับ อืม ฟันธงเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่าจากที่วิเคราะห์มาก็น่าทุกคนก็น่าจะ เห็นตรงกันไปทางกับผมนะครับว่าควรจะไปที่เจ้าบ้านนะครับอย่างย้ำอีกทีครับว่าเจอกันทั้งหมดสิบนัดเนี่ยอาราเบสชนะ อ่าสองเสมอห้าแพ้สามแต่เมื่อเล่นในบ้านเนี่ยอาราเบสเองเนี่ยไม่เคยแพ้เลยนะครับไม่เคยแพ้แอตเลติกบิลเบาเลยแล้ววันนี้ทีมเยือนชื่อชั้นดีกว่าแต่ออกมาต่อ ศูนย์จุดสองห้า ผมก็เลยมองว่าเจ้าบ้านเอาอยู่แน่นอนครับไม่แพ้แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงไปเลยครับอาราเบส รวยจริงไม่มีเฟกอย่างแน่นอนครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการวิเคราะห์แล้วก็ฟันธงฟุตบอลประจำวันศุกร์ วันนี้นะครับก็บอกคุณผู้ชมเลยครับว่าการพนันครับไม่ได้ทำให้ใครร่ำใครรวยนะแต่ทำให้เราอยู่ได้นะครับจงใช้ทุกอย่างจงใช้ชีวิตจงทำทุกอย่างอย่างมีสตินะครับ อะไรที่มันพอดีพอดีมันดีทั้งนั้นนะครับ แต่มันก็เหมือนการเสี่ยงโชคทั่วไปครับไม่ต่างอะไรจากแทงหวยนะไม่ต่างอะไรจากคุณแทงเทรดหุ้น เพราะฟุตบอลเราไม่ได้แบบอยู่ๆเรามาจิ้มกันมั่วๆนะเราก็มีการวิเคราะห์สถิติเอาสถิติมาพูดคุยกันนะครับ เอาผลงานเอารายชื่อผู้เล่นเอารายอัปเดตรายชื่อผู้เล่นว่าใครบาดเจ็บใครอะไรเรามีการวิเคราะห์ อย่างถี่ถ้วนก่อนที่เราจะมา จิ้มตัวไหนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยครับว่าช่องนี้ของเรา บิลลี่บ้านผลบอลเรามาวิเคราะห์แล้วก็ฟันธงให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างฟรีๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เราด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยกดทุกอย่างที่มันพอจะกดได้แต่อย่างแต่บอกก่อนนะครับว่ากดเนี่ย กด subscribe เนี่ยกดทีเดียวพอนะเพราะถ้ากดสองครั้งมันจะกลายเป็น unsubscribe นะครับ <laughs> ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการฟันธงฟุตบอลประจำวันนี้ครับดูจากเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับลาไปแล้วครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ